สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ ไม่ได้ออกเดินทางไปที่ไหนนะครับ ก็อยู่บ้านนะฮะ <coughs> อยู่บ้านหนึ่งวันไม่ได้ไปส่งของนะครับ วันนี้ผมก็จะมีอุปกรณ์มาแนะนำนะครับ ก็สามารถหาซื้อ มาใช้กันได้นะครับ แต่ว่าที่เพจไม่ได้สั่งมาขายนะ แต่คือเอามา เห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับ ก็เอามาแนะนำสำหรับ สมาชิกนะครับที่ต้องการใช้ไฟ DC นี่แหละ แต่ต้องการเพิ่มไฟเพิ่มโวลต์นะครับ เพิ่มโวลต์จาก ที่เราใช้อยู่เพื่อใช้กับอุปกรณ์อย่างอื่นที่ใช้งานไม่หนักมากนะครับ คือเราไม่ต้องไปหาซื้อพวกแบตเตอรี่เพิ่มอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ สามารถใช้กับแบตเตอรี่ลูกเดิม หรือว่าใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ นะฮะ <coughs> แผงโซลาร์เซลล์ชุดเดิมแผงเดิมได้ประมาณนี้นะครับ เราต้องการเพิ่มไฟ อย่างตัวนี้เขาจะเรียกว่า ในมือผมนะฮะเขาจะเรียก step up นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มไฟได้ถึง สเปคน่าจะ 90 โวลต์นะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะสเปคน่าจะ 90 โวลต์ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆดีกว่าครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเขาจะเรียกว่า Step Up นะครับ การใช้งานก็คือ เพิ่มไฟเพิ่มโวลต์นะครับ ตัวนี้เพิ่มโวลต์ได้นะครับ เพิ่มโวลต์จาก สมมติเราใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์อย่างเงี้ยครับ เราอยากได้ใช้กับพวก เครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างที่เป็น 24 โวลต์อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ไม่ต้องซื้อแบตเตอรี่เพิ่มแล้วก็เอาตัวนี้มา ปรับเพิ่มโวลต์ได้นะครับ ปรับเพิ่มโวลต์แล้วก็ ตัวนี้มันจะปรับโวลต์แอมป์ได้นะครับ สเปคเขาจะอยู่ที่ ตัวนี้ผมซื้อมาถ้าจะไม่ผิดน่าจะ 1,800 วัตต์นะ <laughs> ลืมสเปคละน่าจะ 1,800 วัตต์แหละครับ ตัวนี้น่าจะ 1,800 วัตต์ก็ประมาณ 30 แอมป์นะครับ สำหรับการทำงานของเขาก็ เอาไฟแหล่งจ่ายเข้านะครับช่องสัญญาณ Input เขาจะมีบวกลบนะครับ จะมีบวกลบ เราก็เข้าตาม ตำแหน่งเลยครับ บวกก็เข้าบวกลบก็เข้าลบจากแบตเตอรี่มานะฮะสมมติเราจะ แปลงไฟจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์ แต่ว่าเรามี พัดลม อยากใช้พัดลมที่เป็น 24 โวลต์อย่างเงี้ยครับก็ เอาตัวนี้มาแปลง เราไม่ต้องไปเปลี่ยนระบบใหม่ทั้งระบบ ก็คือบางทีเราก็ใช้หลอดไฟ 12 โวลต์ใช้อะไรอยู่ได้นะฮะแล้วก็ ตัวนี้ก็สามารถจ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้โหลด ไม่หนักมากได้นะครับ อย่าง ผมเอาไปใช้ก็มีปั๊มน้ำนะ เอาไปใช้กับปั๊มน้ำอยู่แต่ว่า ก็เป็นปั๊มขนาดเล็กนะครับปั๊มไม่ใหญ่นะผมใช้กับปั๊มพวก300วัตต์ ก็ใช้ได้อยู่นะครับก็ สูบน้ำรดกลางคืนเนี่ยสักประมาณชั่วโมงหนึ่งรดผักรดอะไรนี่ก็ได้นะฮะ ปั๊มโซลาร์เซลล์นะฮะสักชั่วโมงหนึ่งนี่ก็ได้อยู่จากแบต ระบบที่ผมติดตั้งให้ลูกค้าจะไม่เป็นแบต24 โวลต์แต่ว่าลูกค้าอยากใช้ปั๊มน้ำ48เนี่ยฮะส่งสูงหน่อย ก็เลยเอาตัวนี้ไปติดให้ลูกค้าก็ใช้งานได้ดีนะฮะก็ใช้งานได้ดีแต่ว่าถ้าใช้กับอุปกรณ์ที่กินไฟเยอะๆก็ไม่เหมาะนะครับเพราะว่า ตัวนี้เขาจะมี MOSFET แค่ตัวเดียวนะฮะ MOSFET ข้างในนี้มันจะมี MOSFET ตัวเดียว นะฮะอาจจะทำให้อุปกรณ์มันเสียหายได้ นะฮะเรามาดูวิธี การนะฮะวิธีการต่อและปรับตั้งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็จะมาแบบ แนะนำว่ามันทำอะไรได้มั่งนะครับคือมีประโยชน์บางทีเพราะบางทีมันมีอุปกรณ์อยู่แต่ว่าเราไม่รู้ว่า จะใช้ยังไง นะฮะมันจะมีอุปกรณ์อยู่ แล้วบางท่านก็แบบ อยากใช้แบบ ปั๊มน้ำ ชั่วคราวแป๊บๆ30 นาทีชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ยอยากใช้กลางคืนอย่างเงี้ยครับก็ ยังไม่รู้ว่าจะหาอะไรมาต่อ บางท่านใช้ชุดนอนนาอยู่อย่างเงี้ยครับก็อยากใช้ปั๊มน้ำในห้องน้ำในอะไรกลางคืนได้นะฮะก็ สามารถซื้อตัวนี้ไปต่อได้นะครับก็ถ้าเป็นปั๊มเล็กๆนะพี่นะปั๊มไม่ใหญ่นะครับพวก ต้องไม่เกิน300 วัตต์อะ แนะนำอยู่ แต่ถ้าปั๊มตัวใหญ่กว่านั้นก็ จะรับไม่ไหวเวลาสตาร์ทจะกระชากกระแสเยอะครับตัวนี้มันจะรับไม่ไหว ปั๊มตัวใหญ่ ก็มันเป็นตัวเพิ่มไฟง่ายๆคือตัวเพิ่มไฟ เพิ่มกำลังไฟจาก แรงจ่ายที่เรามี 12 24 อย่างเงี้ยเราอยากได้ไฟ 48 หรือ 50 โวลต์อย่างเงี้ยก็สามารถเอาตัวนี้ไปปรับเพิ่มได้บางทีเราใช้พวกหลอดไฟ มีหลอดไฟ 24 โวลต์หรือว่าหลอดไฟ 48 โวลต์พวกนี้ครับหลอด DC นะหลอดโซลาร์เซลล์อ่ะ ก็เรามีแบต 12 โวลต์อยู่อย่างเงี้ยก็เอาตัวนี้ไปได้ step up คือจะเพิ่มไฟ ก็คือถ้าเราจะไปชาร์จแบตก็สมมติเป็นแผง 170 วัตต์แต่ใช้แบตระบบ 24 อย่างเงี้ยก็เอาตัวนี้ไปปรับเพิ่มได้ เพิ่มเข้า ต่อตัวนี้เข้า charger แล้วก็เข้าแบตเตอรี่ได้นะครับก็แต่ว่ากระแสมันก็จะได้น้อยลง แล้วตัวนี้มันจะมี boost กระแสได้ในตัวนะ boost กระแสได้ในตัว ก็ ถือว่าโอเคอยู่ ราคาพอใช้อยู่ผมสั่งมา ตอนนั้นรู้สึกประมาณ300กว่าบาทนะครับ น่าจะ300กว่าบาท ผมสั่งมาใช้หลายตัวแล้วแหละ ใช้งานโอเค มีพัดลมมีอะไรด้วย บางทีลูกค้าก็แบบ งบไม่มาก แต่ว่าอยากได้ ใช้งาน เล็กๆน้อยๆไม่อยากลงทุนเพิ่มเยอะประมาณนี้ครับ ก็เป็นตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะ สำหรับท่านที่กำลัง คิดหาวิธีการ อยากได้โวลต์เพิ่ม จาก เซตที่เรามีอยู่ จากพวกแบตเตอรี่หรือว่าจากแผงที่เรามีอยู่ อยากได้โวลต์เพิ่มมาใช้กับ อุปกรณ์ที่กินไฟกินกำลังไม่เยอะนะ ก็ลองเอาไปเล่นดูครับ ลองเอาไปใช้ดู ไม่ต้องซื้อแบตเตอรี่ <coughs> ปั๊มน้ำถามว่าใช้ได้ไหมก็เท่าที่ผมลองกับตัวปั๊ม 48 โวลต์ตัวนั้น 550 วัตต์ก็โอเคนะ แต่ทำงานได้ไม่เต็ม 500 วัตต์หรอก ได้อยู่ประมาณ 400 กว่าวัตต์แต่ถือว่าโอเค ใช้วันละลูกค้าใช้วันละชั่วโมง ใช้มาเป็นปีแล้วนะยังไม่มีปัญหาเลย ตรงนี้ ปั๊มน้ำใช้กับหลอดไฟใช้กับพัดลมอะไรพวกนี้ได้ครับ อย่างเรามีแบต 12 โวลต์อยากใช้แบบมันมีเครื่องใช้ที่เป็น 24 อะไรประมาณนี้เราอยาก หามาเสริหามาใช้อย่างเงี้ยเพราะว่าบางตัว 12 โวลต์มันก็จะไม่มีมันจำกัด <coughs> แต่ถ้าเป็นโวลต์เยอะมันก็อาจจะหาง่ายหน่อยหาพวกมอเตอร์เล็กๆพวกนี้ครับ ก็ลองหามาดูนะหามาใช้ได้ครับสั่งตัวนี้ผมก็สั่งซื้อที่ Lazada สั่งที่ Lazada มาใช้ เพิ่มไฟ อ่ะ เดี๋ยว EP 2ทำวิธีต่อให้ดูครับขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ